กลับเข้ามาสู่ช่วง Technical Guru ของเรานะครับวันนี้
เป็นไง เอาแบบไหนดี
สุดยอดมือกีตาร์อีกแล้ววันนี้
อืม
แขกรับเชิญของเราวันนี้ครับพี่แมว จิระศักดิ์ครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
สวัสดีคร
ับ
บสวัสดีคัรับ
บ
กูรูของเราวันนี้นะครับ
สอนอะไรดี
วันนี้ มีอะไรมาแนะนำครับพี่
ก็
วิธีการทำแป้งแพนเค้กเนี่ยอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
ว่า <laughs> เอาเอาเรื่อง passing chord แล้วกันฮะ
passing chord
ทาง jazz จะนิยมใช้
ครับ
passing chord คือหมายถึงว่าคอร์ดผ่าน
ครับ
อืม
คอร์ดผ่านคำว่าผ่านในที่นี้หมายความว่าผ่านไปหาอะไร
อ่า
นะครับ
ครับ
อย่างเช่น <coughs> เอาคอร์ดง่ายๆแล้วกันนะคอร์ด C ฮะ
อ่า อ่าคอร์ด
ครับ
C
C
jazz เนี่ยเขาก็มักที่จะเพิ่มโน้ตอะไรเข้าไปอย่างเช่น C เขาจะจับเป็น C major
ครับ
อืม
คือถ้า C ธรรมดาก็
เสียงไม่ธรรมดาละนะ
C ธรรมดาก็
อืม
แต่ major ก็
ครับ
อืม
หรือถ้า major ไนน์ อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ครับ
นี่คร่าวๆจาก C ไปหา D minor เนี่ย
ฮะ
บางทีเขาก็จะเป็น
อืมอืม
อืม
เนี่ยฮะ
อืมอืม
passing chord เนี่ยมันก็ส่วนใหญ่จะ pass ขึ้นไปเป็น D D
ครับ
อืมอืม
คือจะเล่นเป็นคอร์ดอะไรก็ได้เป็น major หรือ minor ก็ได้หรือเป็น seven ก็ได้อย่างเช่น
อืมอืม อ่า
ครับ
ครับ
นะจาก C major
ครับ
เป็น C sharp
ฮะ ฮะ
เซเว่น
เซเว่น
ครับ
เซเว่น
ไป D minor
ดี
หรือจะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น passing แบบเขาเรียกว่าเป็น neighbor ฮะ neighbor tone neighbor คือ
ครับ
หรือถ้าอย่างนี้เป็น passing
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็น
อืม
neighbor หมายว่าโน้ตข้างเคียงคือ
ฮะ
เป้าหมายคือโน้ตนี้
ครับ
แต่โน้ตข้างเคียงคือ
อืม
ครับ
อ๋ออืมอืมอืมกลับกันกลับ
นะ เขาเรียกว่า neighbor tone หรือเนี่ยอืมอืมอืมหรือเป็น
กัน อืม
เนี่ยฮะก็จะใช้กันเยอะอย่างเช่นเนี่ยจะมาหา
ครับ
จี เซเว่น เนี่ยเราก็เล่นเป็น G sharp เซเว่นก่อน
ฮะ
G sharp
ครับ
แล้วลงมา G
ครับ
อืม
แล้วจะไปหา C เราก็เล่นเป็น C sharp อีกทีหนึ่งนะฮะ
อืม
C A minor เราก็เล่นเป็น
อืม
และ D minor ก็เป็นแทนที่จะเป็นแล้วก็
อืม ครับ
จี เซเว่น เราก็เป็น
อืม
ครับ
แล้ว C ก็เป็นสังเกตไหมฮะมันจะไม่ไม่ยากเลย jazz ก็เป็น
อืม
อ่าเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบเล่นคล่องแล้วถ้าฝึกแบบช้าๆคือ D minor นี่คือเราจะเล่นเป็น
อืม
minor รอไว้เลยก็ได้ฮะ D D sharp minor
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราเจอคอร์ดแบบคอร์ดเดียวแช่อยู่
อืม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 
สมมุติเราเล่น C C เจ็ด นะฮะสมมติ
ครับ
เนี่ยฮะเขาก็จะใช้วิธีแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่า มีมีเคลื่อนไหว อืม อ่า
อะไรเงี้ยฮะก็จะใช้วิธีนี้
คือแค่คอร์ดเดียวอะแต่มีการเคลื่อนไหวแบบว่า
ใช่
คอร์ดใกล้ๆกันแบบทำให้เกิดสีสันขึ้นอะไรประมาณ
ฮะ เพราะฉะนั้นการขยับเขยื้อนไปแค่ครึ่งเสียงก็สามารถทำให้เกิดสีสันได้
ครับ ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นคอร์ด C ไปหา D minor หรือว่า C อยู่ตัวเดียว
ครับ
อืม
นิ้วก้อยนี่สำคัญมากเลยครับอย่างคุณจั๊กเล่น
ครับ
อืม
กีตาร์นี่น่าจะใช้นิ้วเก่ง
อ่า
นิ้วก้อยนะฮะ
ครับ
อ่า
คืออย่างเช่น
อืมอืม
เนี่ยฮะแค่นี้ก็ฟังดูเป็นเมโลดี้ด้วย
ใช่ใช่ อืมอืม
อะไรเงี้ยฮะก็ก็ฟังดู
อืมอืม
ครับ
เป็นสามารถเป็น groove แบบ jazz ได้แล้ว หรือ
passing chord อย่างอันแรกทีแรกสมมุติว่าเมื่อกี้เป็นสวิง
ครับ
ถ้าเป็นบอสโนวา
อ๋อบอสบอสโนวานี่ยิ่ง
จะเป็น จะ จะ
ดู
จะ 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 อืม ก็จะได้อีกสีหนึ่ง
อืมนี่คือนี่คือชุดคอร์ดชุดเดิมนะครับอ่า
อีกสีหนึ่งเลยนะ อ่าขอชุดเดิมเลย
ใช่
ชุดคอร์ดชุดเดิม
เป็นเป็นเป็นอีกอีกสีหนึ่งเลย
เพลงนี้ก็เพลงนี้ผมเคยเล่นผมเอามาทำเป็น จากคน คนที่เคยมีใจกันอยู่
โอ้โห มหัศจรรย์
เปลี่ยนไป
<laughs>
มันไม่มี
ใช่ใช่ใช่
มีต่อกัน
อยากลืมลืมทุกสิ่ง ลบล้างเรื่องวันวาน หากเราไม่เห็นกันคงลืมกันได้ หนักใจ ตรงที่ความจำเป็นบางอย่าง เห็นไหมเป็นอีกสีหนึ่งเลยนะ
เนี่ย ฮะ
อืม
ใช่ฮะคือแค่แค่แบบว่า
เปลี่ยนไปเลย อืม
อะไรเงี้ย
แล้วเสียงคอร์ดแพงหมดเลย <laughs> คอร์ดหรูเงี้ยคอร์ดหรู
ได้ ฟังฟังก็นึกว่าอยู่แถวแถวแบบว่าแบบบาซูก้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เอออะไรเงี้ย คอร์ดแพงหมดเลยคอร์ดหรูแพงหมดเลยจับ
อืม
ครับก็เนี่ยฮะจริงๆพอเราอย่าง voicing มันสมมุติเราจับ C แทนที่จะเป็น C ธรรมดาก็เป็น
อืม
อย่าง ซี หก เก้า
อ่า
ครับ
เนี่ยไปเปิดดูได้ครับว่า
อ๋อ
ซี หก เก้า จับไงแล้วก็
อืมอืม
ครับ
มันเปิดโอกาสให้นิ้วก้อยเรา
อืม
ได้ทำงานเนอะ
ครับ
ฮะ
อืม อืมอืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาที่บ้าน
<laughs>
<laughs> ไปเรียน
ได้ เนี่ยจริงๆแล้ว ใช้คอร์ดที่อยู่ข้างเคียงใช้โน้ตที่อยู่ข้างเคียง
ครับ
หรือใช้คนที่อยู่ข้างเคียง
อืม
ช่วยอะไรให้อะไรเงี้ย
<laughs>
ได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ก็คือว่า sharp หรือแฟลตก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับแล้วก็พยายาม move ให้สละสลวยอย่างเช่นอย่าไปอย่าไปแช่มันนะฮะเพราะว่าบางคนอาจจะหันมามองหน้ากันได้สมมติเล่นๆ
ครับ ครับ
โอ้ย อย่าไปตกแบบแช่อะไรกัน
สว
ครับ
ใช่สมมติว่าหนึ่งสองสาม
ว
หนึ่งหนึ่งสองอ่า
สี่หนึ่ง เนี่ยให้กลับมาหนึ่งให้
เออเออเออ เออเออเออ
ครับ
ทัน นะก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้หากินมาโดยตลอดผมเชื่อว่าหลายๆคนนะฮะนักดนตรี
<laughs>
jazz หลายคนก็ทำแบบนี้เพราะว่า
ครับ
ถ้าจะให้ เรียกว่าอะไรอ่ะอ้างอิงไปถึงทฤษฎีมันก็จะมีที่มา
อืม อืมอืม
ซึ่งจะยุ่งยากซับซ้อนแต่ถ้าให้พูดแบบว่าง่ายๆเราเอาชั้นเดียวจบ
อืม
ครับ
คือ ครึ่งเสียง
เครื่องเสียง
เขาเรียกเขาเรียกว่า half half step substitution หรือ
ฮะ
ครับ
ว่าการแทนแบบครึ่งเสียง
ครึ่งเสียงอืม
ครับ
นะฮะเป็น แค่นี้เอง
อืม
นะครับก็จะเป็นภาษายากนิดหนึ่งไม่เป็นไร
ครับ
นะเรียน jazz ก็ต้องทำความเข้าใจภาษาตัวเอง
ขยันนิดนึงขยันนิดนึง
อืม
ครับ
สำหรับน้องๆที่ยังไม่เข้าใจ ไว้ถ้าเกิดว่าคือเทปพี่แมวผ่านไปแล้วแหละวันหลังอาจจะแบบว่า มีจดหมายแบบว่าเรียกร้องพี่แมวอีกอาจจะพี่แมวไม่มีเวลาไปเจาะภาพมาให้ก็จะ
อ่า อืม
ครับ
มาเล่าให้น้องฟังอีกว่า
แต่ว่าผมมีคำถามนิดนึงพี่
อ่า
คือว่าอย่างเงี้ยครับถ้าเกิด ถ้าเราเราเล่นกีตาร์ใช่ไหมครับแล้วมีมือเบสเขา walk มาด้วยอย่างเงี้
ครับ
อ่าอ่า
ยอย่างนี้ต้องนัดกันไหมพี่ว่า
ครับ อ๋อไม่ต้องเลยครับ
ไม่ต้องเลยใช่ไหมครับ
คือเวลาเราแทนคอร์ดพวกนี้เวลาเราครึ่งเสียงเนี่ย
อืม อ่าอ่า
เราจะไม่เล่นเราไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นแบบเล่นดีดเต็ม
ครับ
อ๋อ
เราจะเล่นแบบว่า เดี๋ยวผมจะจับแค่นี้
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
ผมจะไม่ค่อยเล่นแบบ
เต็มคอร์ด
เต็ม
ครับ
เลยไม่ใช่
ผมจะแบบ คือเบสเขาก็จะ
ตุ้ม
สมมติตึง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 สมมตินะ
อืมอืมอืม
เนี่ย
อืม
อืม
เนี่ยฮะผมจะแบบแค่เนี้ยผมจะ
อืม อืม อืมอืม
อย่างเงี้ยฮะ
ก็เป็นรายละเอียดเดินไปเบสก็คุมไปอ่าคุมอ่า
ใช่แต่เบสก็เหมือนเดิม เบสไม่ต้องไปกังวลเพราะว่า ไอ้ไอ้สิ่งแบบนี้เขาเรียกว่ามันเป็นการตกแต่ง
อืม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 
ของของของนักเล่นเขาเรียกว่า embellishment หรือว่าการ
ครับ
อืม
ตกแต่งอะไรให้มันสวยงามซึ่ง คนอื่นเนี่ยให้เขายืนอยู่บนพื้นฐานเดิมของเขา
อืมอืม
เพราะว่าถ้าจะไปนัดแนะอะไรกันเนี่ยมันเหมือนกับต้องซ้อมใหม่เลย
อืม
นะมันจะเยอะแยะมากเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะแค่แบบเล่นเล็กๆน้อยๆมือเบสไม่ต้องกังวลเลยครับ
อืม
อืมอืมอืมก็จะเล่นไปเหมือนเหมือนสมมติถ้าเกิดเราเล่นแบบ rock and roll สิบสองบาร์
ครับ
มันก็จะไปตาม step ของมันว่าเท่านี้บาร์จะไปอย่างนี้เป็นสวิงก็จะเป็นตุ้ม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 อะไรเงี้ยไปตามนั้น
ครับ ครับ ใช่ ครับ
คล้ายๆกัน
เอ่ออย่างเพลง blue ส์ก็ใช้เยอะฮะเพลง
อ๋อ
blue ส์ เนี่ยไอ้พวก
อืมอืมอืม
อะไรพวกนี้ผมเรื่อง อะไรพวกนี้เออ
อ่า ทีนี้ถ้าเกิดเป็น blue jazz อ่ะ เป็น blue jazz ที่เป็นแบบเป็นเป็นกลิ่นมันก็จะเปลี่ยนไปจากบลูที่
blue jazz ก็จะออก ใช่ครับก็ก็ อ่าหลักการยังเหมือนเดิมใช้เครื่องเสียงเหมือนเดิมแต่ว่าเพียงแต่ว่าคอร์ดจะจับแบบหรูหรามากขึ้น
อ่า อืมอืม อืม
อืมมีสิบเอ็ดมี
อืม
คือถ้า
อ่
เก้ามีอะไรเข้ามา
ใช่ฮะ
าอ่า
อย่าง เอ เซเว่น ก็เสียงแบบแบบนี้
นะครับ
อืม
แต่เวลาเล่น jazz เนี่ยเขาจะจับเป็น เอ สิบสาม
อืมครับ
อ่าใช่
อะไรเงี้ยแล้ว D จะหา D ก็จะเป็น ดี สิบสาม เหมือนกัน
อืม
ครับ
สังเกตว่า ก็ยังใช้นิ้วก้อยอยู่เหมือนเดิม
อืม ยังเป็นอย่างนั้นอยู่อืมอืมอืม
อ่าก็
อืม
เดี๋ยววันนี้ไปหาที่บ้าน
<laughs> ได้เอาน้ำขิงไปด้วย
<laughs> ตอบเล่นอย่างเงี้ยวันหลังไม่ต้องโทรมาหาผมแล้วนะเดี๋ยวผมโทรไปเอง
<laughs> กูรูต้องหากูรู
<laughs> กูรูจริงๆอ่าสายด่วน
กูรูสายด่วนอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เทนเดกูรูเลย ครับวันนี้ก็
ก็มีเท่านี้ฮะ
ครับ
ครับได้ความรู้
เยอะเลย
มากๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องที่เรียกว่าชีวประวัติของพี่แมวเลยดีกว่าในเบรกหน้า
นะ อืม ต้องเรียก ชีวประวัติใช่
ใช่ชีวประวัติ
อืม
อยู่ว่าประมาณเลย
อืม
<laughs> ได้ครับแล้วเราไป
มาดูวิชาดูวิชา
<laughs>
ครับเดี๋ยวพบกันเบรกหน้าครับ